ทริปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวปราณบุรี ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางก็รถติดมาก แต่ก็ชะลอ เพราะว่าติดวันหยุดยาว
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
นี่
ไปกินแวะกินข้าวที่ร้านปลาทูเรสเตอรองที่ชะอำนะคะ
นี่ตอนนี้เราจะถึงนี่แล้วสมุทรสงครามแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่สมุทรสงคราม แล้วก็เราจะ หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็จะไป เข้าที่พักก่อนพักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวเขื่อนที่มีแบบว่ามีแกะทุ่งหญ้าถ้าฝน ไม่ตกดูอากาศอีกทีแต่ว่าแผนไว้ก่อน ถ้าฝนตกก็เปลี่ยนแผน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ตาลสามต้น ถ้า อากาศดี แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปถนนคนเดิน เพราะว่าถนนคนเดินมีแค่วันเสาร์
โปรแกรมดีมากเลยแจ๋วเลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านปลาทูเรสเตอรองกันแล้วนะคะ นี่เราก็สั่งเมนูเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นต้มยำปลาทูโบราณนะคะ แล้วก็ นี่เลยเขาก็จะมีพริกขี้หนู แล้วก็ใบกะเพรา
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ นี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นปลาทูสดนะ เดี๋ยวตักเลยตักใส่ ถ้วย ร้อนๆเลย อันนี้ก็จะใส่ใบกะเพรา เรามา อันนี้คือเป็นร้านที่แบบว่าใครมาที่ ชะอำก็คือต้องแวะต้องกิน อร่อย แต่ว่าวันนี้เรา สั่งต้มยำปลาทูโบราณแล้วก็ ปลาทูแดดเดียว ตอนนี้เรารอปลาทูแดดเดียวก่อนเดี๋ยวชิม อร่อย ร้อนๆเลย ร้านเขาก็จะเป็นแบบว่า นี่ติดริมทะเลก็มีหลายโซน แล้วก็ ที่นั่งเยอะมาก แล้วก็ เป็นอาหารที่แบบมีอาหารเยอะมาก เมนูเยอะมาก แล้วก็เป็นเหมือนอาหารพื้นบ้านก็เยอะเหมือนกัน คือถ้าใครมาก็คือต้องมาลอง ชิมก่อน อันนี้เราชิมลองปลาทูแดดเดียว อี น่ากินมากเลยปลาทูแดดเดียวร้อนๆเลย
นี่คือ เขามีน้ำจิ้มมาให้นะ
มีน้ำจิ้มมาให้แต่ว่าอันนี้น่าจะเข้ากันอยู่นะ
อันนี้มันเป็น
น้ำพริก
น้ำปลามะม่วงฮะ
ใช่
เหมือนที่เรากินที่บ้านเลยกับไข่ต้ม
เดี๋ยวเราลองชิมเลยแล้วกันเนาะ เรามาร้านปลาทูเราก็ต้องสั่งปลาทูแล้วก็เมนูเด็ดของที่นี่ก็คือถ้ามาเราต้องสั่งก็คือจะ มี อันนี้ที่เราแนะนำ
อันนี้ก็คือ
ต้มยำปลาทูโบราณแนะนำเลยถ้ามาแล้วต้องคือห้ามพลาดแล้วก็กะเพราตับปลาทูตอนนี้เราสั่งกะเพราตับปลาทูเพิ่มอยู่นะคะ นี่แต่ว่าปลาทูแดดเดียวอันนี้เรายังไม่เคยลองเดี๋ยวเราจะ ลองดูสิ อืมอืมอร่อยอร่อย น้ำปลามันก็เข้ากันต้มยำปลาทูแบบร้อนๆสดโล่งคอ คือถ้าใครมาห้ามพลาดเมนูนี้เนาะ
ร้านนี้เป็นครั้งที่สองของเราแล้วนะใช่ป่ะ แต่น่าจะเป็นครั้งที่สามโป
เป็นร้านประจำของเรา ถ้ามาที่ ชะอำ ก็ต้องแวะก่อน อร่อยตรงหัวมันกินได้หมดเลยนะเนี่ยใช้มือจิบเลยนี่กรอบๆใช่ป่ะกรอบอ่ะ อืม
หัวแต่หัวไม่ได้กิน หัวพี่ไม่ได้กินมา เอาชิมซีฟู้ดเด้
มา
สูตรเขา
อร่อยนะ อาหารก็รอไม่นานด้วยนะเนาะ
ไม่เดี๋ยวแล้วเรามา
เป็นหม้อไฟก็มีนะ
อ๋อ
แบบมาเป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราคือสั่งเป็นถ้วยกำลังพอดี เอามาให้ปูกินนะอัน
อะไรนะ อ้าวจริงเหรอ ติดคอ
อร่อย กินได้ทุกส่วน
ลองกั้ง
ฮะ
หัวกั้ง
มันกรอบนะไม่มีก้างเลยกรอบ นี่ กะเพราปลา กะเพราตับปลาทูหูย ดูดิ เผ็ดแน่เลยอ่ะ เลย
เผ็ดแน่
ตับปลาทูอ่ะแน่นๆเลย ชิมเลยร้อนๆ นี่ อืม อร่อย อร่อยหอม หอมอร่อย หอมมากเลยกะเพราอะเผ็ดร้อน มันจะหอมแบบว่า เหมือนเขาคั่วแบบ เหมือนเขาผัดแบบไฟที่มัน แรงๆ แล้วก็แบบ มันหอมอะ ที่สั่งมาก็คือ
ข้าวหมูสุด
ชอบหมดเลย แต่ว่า
ที่สุดที่สุด
ที่สุดก็คือต้มยำปลาทูโบราณ
อืม เหมือนกัน
คลองใจเหมือนเดิม ถูกใจมากเลย จนต้องสั่งข้าวเพิ่มใช่ไหม
อืมปลาอร่อย
อร่อย
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก รสชาติอาหารก็เลิศก็ดีมาก
ที่มีผมทอดมันปลาทูเหรอ
ทอดมันปลาทูเหรอ
ไม่เหรอ
ไม่แน่ใจมัน
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
อร่อยนะ
อืม
อืม น่ากินหางปลาทู อร่อย
เฮ้ยตอนนั้นที่เรามาเขามีม้าเลยเนาะ มีม้าหลังม้าเนาะ
อืมอันนี้น้ำน่าจะขึ้น
เฮ้ยไม่ต้องจิ้มเลยดูอร่อยเลย
ไม่จิ้มก็อร่อย พริกป่ามะม่วงนิดนึง ให้มันดูเข้ากัน แล้วก็เราก็แบบ
พอขึ้นไหม
อืมเอาเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ของหวานของเราก็คือสกู๊ปบีชคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน นี่ อันนี้จะเป็นมุมที่เป็นวิวนะคะ ก็คือเป็นมุมวิวที่ถ่ายรูป ส่วนคาเฟ่ก็จะอยู่ด้านขวามือของเรา ซึ่งคาเฟ่นะคะก็จะมีทั้งเครื่องดื่มขนมแล้วก็ไอศครีม ถ้าใครมาที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะกิน ไอศครีมกัน แต่ว่าเราจะกิน ฮันนี่ กิน toast นะคะ เนี่ยลมแรงมาก เดี๋ยวเราหามุมถ่ายรูปกันดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปสั่งอะไรกินกันข้างในนะคะ โอเค นี่ เราสั่ง Nutella Waffle นะคะ น่ากินเนาะ เดี๋ยวเราต้อง ราดนี้ก่อน
บลูเบอร์รี่เหรอ
ใช่ ดูดิ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเก็บ ตรงนี้นะ ดูดิ มันจะเป็นความนุ่มอ่ะ นุ่ม นุ่มแบบ แล้วก็ ช็อกโกแลตนะ แล้วเราก็ เอาไอติมใส่นิดนึง กินแบบนี้เลย อร่อย แป้งนุ่ม ไอศครีมเย็นอร่อย แล้วก็ตัดเข้ากับเนี่ย เข้ากันมาก อร่อย
จุดหมายของ
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะที่พักของเราบ้านเพื่อนรีสอร์ท ร่มรื่นมาก นี่เราก็พาทุกคนมาที่ถนนคนเดินปราณบุรีนะคะ เราก็จอดรถไว้ข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ข้างใน ไม่มีต้นอันนี้ด้วยกระบอง ก็สวยนะเนี่ยเนาะสวยมากเลย เอ้ยเป็นหม่าล่า เออเดี๋ยว งั้นกลับมา หม่าล่า นี่ก็มีผักพื้นบ้านเนาะแล้วก็ ต้นไม้ก็มีนะนี่ เสื้อผ้ามีทุกอย่างเลย นี่ของกินเริ่มมาแล้ว ไก่อุ้ยอยากกินปีกก็ซื้อปีกซื้อปีกกลับไปกิน เดี๋ยวกลับไงขากลับเดี๋ยวมาซื้อ อย่างเลย
เอาเต็ม
มีมะม่วงเบาด้วย ไอติมผัดอุ้ยไอติมผัดหายากเหมือนกันนะ นี่ก็มีนั่งร้านขายแล้วก็เป็นร้านนั่งแบบแนวย้อนยุคแบบ ร้านเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ทอดสดๆเลยเนี่ย
แดง เอา เอาได้ไหม เอาห่อเดียวครับ
นี่มีหมึกบดด้วย
แถวบนแถวบน
ตัวเบลอเลย น่ากินมาก มีน้ำสมุนไพรด้วย อันนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อมีบัตรคิวด้วยนะ นี่ น่ากินมากเลยนะ นี่เป็นร้าน โปรดปรานเราได้มาแล้วนะจากที่เราไปเดินมานะคะอันนี้ก็คือปลาหมึกย่างก็จะมี เราซื้อคางหมึกย่างแล้วก็ไข่ปลาหมึก ไม้ละ10แล้วก็ไข่3อันนี้ส้มตำค่ะตำไทยแล้วก็
กินแน่นๆเลย
เอาขนมจีนใส่มาด้วย
นี่
นี่ แล้วก็อันนี้ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวรถไฟโบราณ
นี่เท่าไหร่20เองเนี่ย
นี่20 บาทคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำแถวที่เราซื้อ20
ก็ทำแห้ง
บาทเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เราเป็นผัดไทย นี่อันนี้ผัดไทยก็20 บาทเหมือนกัน นี่ นะ
สุดท้ายด้วย
อันนี้หมูปิ้ง อันนี้หมูปิ้งไม้ละ5 บาทนะคะ
คิดถึงมารวยขึ้นมาทันที
คิดถึงคุณมารวยขึ้นมาเลยคือแบบว่าเนี่ย5 บาทอ่ะ ก็หา ข้าวเหนียว แล้วก็ของหวานก็คือเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะอันนี้กล่องละ20 บาท ดูดิกล่องละ20 บาทได้7 ชิ้น เยอะน่ากินทั้งนั้นเลย
บรรยากาศ
แล้วก็นี่ ชาไทย
ฝั่งนู้นก็จะเป็น ถนนคนเดินของขายเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเราจะมีไปกินอะไรอีกนะโบเกียะ ใช่ปะ
จ้ะ
อันนั้นเดี๋ยวมันละลายเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อนเยอะมาก
ลุย
นี่เราจะลุยเลยนะคะ หิวแล้ว เดี๋ยวขอตัวกินก่อน อันนี้ก็เราก็วันที่2แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะออกจากที่พักแล้วก็ไปหาข้าวกินตอนเช้าแล้วก็ฝนตก เราก็เปลี่ยนแผนเล็กน้อย
แล้วก็พาทุกคนมาเช็คอินกันที่นี่เลย ต้นตาลสามต้นปราณบุรีก็คือเป็นจุดที่ทุกคนที่มาที่นี่ก็จะต้องมาเช็คอินกันนะคะนู่นเลย ข้างหลัง นะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้น ก็ถ่ายได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะแล้วก็แต่ตอนนี้เราคือมากันช่วงเช้าแล้วก็คือหลังฝนตก แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปหามุมถ่ายรูปกัน นี่หลังจากที่เราถ่ายมุมต้นตาลกันเสร็จนะคะเราก็จะเดินเล่นกันมันก็จะมี มีร้านขายอย่างตรงนู้นก็จะเป็นรถที่ขายแบบว่า
รถโฟล์
รถเป็นรถที่ มีขายเครื่องดื่ม มันเหมาะเนาะแบบว่าที่อยู่แบบว่ามุมนี้อะ คลาสสิกสวยเป็นรถกาแฟกระป๋อง
หมดยัง หมดยัง นู่นเขากำลังทำนู่นตัว
อันนี้นะคะเราได้มาแล้ว ร้อนร้อนร้อนเลย แพ้เป็นป่ะนะอุ้ย อุ้ยแพ้ไม่เป็น คือ อันนี้หน้ากะทิหน้าถั่วเหลืองเราไม่มา
หมดแล้วเราสั่งไปเลยหมด
ฮะ
ถั่วเหลืองหมด
อันนี้หน้ากะทิสด
ร้อนอยู่ปะ
ร้อนร้อนเลยแล้วก็ อร่อย อร่อยอ่ะหน้ากะทิอร่อย มันจะแบบ ไม่หวานเกินไปแล้วก็แบบนุ่มหอมกลิ่นแบบ หอมแป้งแล้วก็ หน้ากะทิอร่อยมาก ใครมาก็คืออย่าลืมมาแวะที่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวปักหมุดพิกัดไว้ให้เลยว่าห้ามพลาดถ้ามาก็จะต้องมาที่นี่อยากซื้อกลับบ้านนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีที่แวะอยู่ เอาไว้ก่อน นี่ดู ดูนะ อร่อย นี่อันนี้ทำ อยากได้ ค่ะก็มีน้ำตาลมะพร้าวขายด้วย กล่อง20แล้วก็มี หน้ากะทิสดหน้ามะพร้าวอ่อนหน้าถั่วเหลือง หน้าน้ำตาลมะพร้าว 20 บาท เปิดทุกวันตี 4ถึง 3 ครึ่ง บ่าย 3 ครึ่งถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาทานแล้วก็โทรมาที่ร้านได้นะคะ ค่ะหลังจากเรากินขนมถ้วยเสร็จนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแต่ระหว่างทางนะคะเราก็มานี่เลยเราต้องมาแวะที่ร้านนำจิตก๋วยเตี๋ยวหมูหน่อไม้ฝรั่งนะคะก็คือจะต้องมาแวะเพราะว่าเขาบอกว่าเด็ดรสเด็ดอะไรอย่างเงี้ยใครมาถึงก่อนกลับก็ต้องแวะเดี๋ยวตอนนี้เราสั่งอยู่นะคะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็ก น้ำเขาก็จะมีน้ำมีแห้งอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแล้วก็หลายเส้นเดี๋ยวรอชิมกันค่ะ นี่นะคะมาแล้วดูสิ เส้นแบบว่าน่ากินมากนี่ไงเขาก็มีหน่อไม้ฝรั่ง
นี่เฮ้ยเราครั้งแรกของเรากินนะไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่มีหน่อไม้ฝรั่งนะ
ใช่เราไม่เคยกินเลย เราต้องลองเดี๋ยวชิมก่อนดูสิ อร่อย ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว เขาจะปรุงรสมาแบบว่า กำลังดีแล้วก็ ไม่เผ็ด แต่เดี๋ยวขอปรุงเพิ่ม อีกนิดนึง
บรรยากาศ
จะลองกินนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหน่อไม้ฝรั่ง ตอนแรกหน่อไม้ฝรั่งนึกว่าเป็นแค่ชื่อเนาะ
ร้านอยู่ริมถนนเลยนะเนี่ย
ร้านอยู่ริมถนนเลย เด็ดจริงต้องมา
ผลงาน
นี่เลยนี่อร่อยไม่อร่อยอ่ะแบบโอ้โห
ผลงาน คำตอบว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
คำตอบเลยเนี่ย ป่ะ เราไป
ไปไหนต่อ
จะไปซื้อเกลือแล้วก็ปลาทูแล้ว มุ่งหน้ากลับบ้านกัน
ก่อนกลับบ้าน
ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกันที่สมุทรสงครามเป็นทางผ่านเดี๋ยวเราจะมาหาซื้อปลาทูนึ่งแล้วก็ เกลือสมุทรเราได้แล้วนะคะปลาทูแล้วก็เกลือสมุทร กลับบ้านกัน แล้วถ้าใครนะคะที่จะไปเที่ยวที่ปราณบุรีชะอำก็คือมาแวะที่สมุทรสงครามแล้วก็ได้ของกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ